สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ Channel การันโมซาสตูดิโอเย่กันอีกแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวพูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบสปอยเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ที่ผมได้ไปดูมาแล้วแล้วจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับก็คือภาพยนตร์เรื่อง F one The Movie อ่านะครับหรือว่า Formula One นั่นเองเป็นภาพยนตร์ที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ดู F one อยู่แล้วดู Formula One อยู่แล้วนะครับและทีนี้เขาก็ได้นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยโอ้โหทีนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกสั้นๆกันก่อนก่อนที่เราจะไปรีวิวไปจัดเต็มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ F one The Movie เป็นหนังสุดอวยสำหรับผมอีกเรื่องนึงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน visual เทคนิคการถ่ายทำ sound ประกอบหรือว่าเรื่องราวที่มันอยู่ในภาพยนตร์นะครับซึ่งทำออกมาได้ผมชอบเพราะว่าผมเป็นคนดู F one อยู่แล้ว แล้วก็มา นำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์ก็เป็นอะไรที่ผมชื่นชอบ แล้วก็ทำได้ถึงด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะใครที่ลังเลอยากไปดูนะครับไปดูเลยในโรงภาพยนตร์นะครับเชียร์เต็มที่สุดริมที่ประตู <laughs> ประมาณนั้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวสำหรับผมมีการพูดถึงข้อดีข้อเสียตามสไตล์ของผมด้วยนะครับเท่าที่ผมจะมองออกนะในมุมมองของคนดูหนังธรรมดาเนี่ยซื้อตั๋วเข้าไปดูในโรงแล้วก็วิดีโอตัวนี้นะครับก็จะมีสปอยเล็กๆน้อยๆหรือคือพูดถึงฉากที่ผมประทับใจมากกว่าแล้วกันอ่านะครับหลักๆผมอยากให้ท่านผู้ชมไปดูในโรงภาพยนตร์นะ ทีนี้นะครับขอแนะนำในส่วนของภาพยนตร์กันหน่อยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้ผู้กำกับคนเดียวกันที่เคยกำกับ Top Gun Maverick นะครับก็คือคุณโจเซฟโคซินสกี้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้น แกก็เคยกำกับหนังสุดอวยสำหรับผมอีกเรื่องหนึ่งสุดอวยนี่คือผมเชียร์เลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะดีไม่ดีแต่ผมชอบมากเลยครับก็คือ Tron Legacy นั่นเองนะครับผู้กำกับคนเดียวกันนั่นแหละทีนี้ขออนุญาตแนะนำในส่วนนักแสดงกันก่อนนักแสดงหลักโอ้โหเต็มปกเลยนะครับพระเอกของเรื่องนี้นะครับก็คือคุณ brad pitt นั่นเองรับบทเป็นตัวละครซอนนี่เฮนะครับก็คือนักแข่งฟอร์มูล่าวันยุค เก้าสิบ นะครับที่ประสบอุบัติเหตุไปแล้วก็จนเลิกแข่งแล้วก็กลายเป็นว่านักแข่งเร่ร่อนไปมาท่านต่อมานะครับก็คือคุณแดมสันไอริสรับบทเป็นโจทัวเพียสนะเป็นอีกหนึ่งนักขับที่อยู่ในทีมเดียวกันกับซอนนี่เฮนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้มันจะมองเป็นว่าคู่แข่งกันด้วยไม่ใช่ว่าเพื่อนร่วมทีมเดียวมองเป็นผู้คู่แข่งกันด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณจาเวียบาเดมนะครับรับบทเป็นรูเบนเป็นเจ้าของทีม ฟอร์มูล่าวันนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกับซอนนี่เฮด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชักชวนเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยครับเข้ามาขับ F one กันอีกครั้งหนึ่งอืมนี่แหละนะครับประมาณนี้นะทีนี้มาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อในภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างนะครับเนื้อเรื่องย่อในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับโอ้แทบจะอยู่ในการโปรโมทอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาพูดกันอีกรอบนึงเนี่ยนะครับการที่ รูเบนก็คือเจ้าของทีมฟอร์มูล่าวันนะครับชักชวนซอนนี่เฮเพื่อนเก่านั่นแหละครับเข้ามาขับฟอร์มูล่าวันกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขานี่จะเสียทีมไปเพราะว่าทีมเนี่ยไม่มีคะแนนผลงานไม่มีเลยนะครับก็เป็นไพ่ตายไม้สุดท้ายก็คือเขาใช้อดีตเพื่อนร่วมทีมนะครับก็คือซอนนี่เฮแหละเข้ามาขับฟอร์มูล่าวันอีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในทีมนะครับแต่แน่นอนว่าต้องมีการปะทะทั้งคารมหรือว่าการปะทะกันในบนสนามแข่งกันด้วยโดยเฉพาะโจชัวนั่นเองนะครับที่เป็นแม้ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมนะแต่นอกมันมีการแข่งขันในตรงนั้นกันด้วยนะครับก็ต้องลองไปลุ้นกันดูในโรงภาพยนตร์ว่าเขาจะสร้างปาฏิหาริย์หรือว่าสามารถที่เอาชนะกันได้หรือเปล่านะครับนี่ก็ต้องลองไปลุ้นกันดูในโรงภาพยนตร์นะเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ นั่นเองนะครับทีนี้ขออนุญาตมาพูดถึงความรู้สึกหลังชมกันบ้างสำหรับผมส่วนตัวนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอะไรที่ผมชอบไม่ว่าจะเป็นงาน visual นะแทบจะไม่มีที่ติเลยการเอากล้องเข้าไปแล้วไปหมุนอยู่บนรถหรือว่าการที่เห็น ภาพยนตร์นี้นำเสนอในมุมมองของนักขับจริงๆแล้วก็มุมมองแบบเร็วรวดเร็วจริงๆนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มันดู real และเป็นอะไรที่ผมชอบด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ดู F1 อยู่แล้วไม่มีอะไรที่ผมไม่เต็มอิ่มกับมันในภาพยนตร์นี้นำเสนอออกมาได้ทั้งมุมกล้องงาน visual ทำออกมาได้ดีเลยนะครับหรือว่างาน sound ประกอบได้ทั้งฮันซิมเมอร์มาโอ้แค่นี้ก็พอเต็มอิ่มแล้วนะครับ <laughs> แน่นอนว่าได้ข่าวว่าทุนสร้างแทบจะทะลุประมาณสามร้อยล้านเหรียญเลยนะครับเยอะมากเป็นประวัติการนะครับอีกเรื่องนึงนะส่วนเนื้อเรื่องสิ่งที่ผมมองว่าเออมันจะคล้ายคลึงกับ Top Gun Maverick นะครับก็คือเรื่องของการที่จากพิสูจน์ตัวตนการเอาชนะตัวเองนะครับโดยเฉพาะตัวละครซอนนี่เฮ้ยฉันทำได้ดีที่สุดก็คือการอยู่หลังพวงมาลัยและฉันก็มีความใฝ่ฝันในตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่ผู้กำกับโจเซฟโคซินซีเนี่ยการนำเสนอในมุมมองของคนที่เคยพลาดอะไรมาแล้วแล้วจะกลับมาที่จะพิสูจน์ตัวเองกันอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะแก้ตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งครับซึ่งผู้กำกับคนนี้ก็ทำกันได้นะครับตั้งแต่ Top Gun Maverick แล้วแล้วก็มาภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นในแนวสไตล์ที่ผมชื่นชอบเลยนะครับถึงแม้ว่าจะดูแบบเออเป็นสูตรสำเร็จแง่มุมของหนังฮอลลีวูดแต่ผมว่าในการนำเสนอแรงต่างการบิวอารมณ์ต่างๆทำออกมาได้ดีสำหรับผู้กำกับท่านนี้นะครับส่วนอีกเรื่องนึงถ้าจะพูดถึงหนังแข่งรถในมุมมองของผมนะก่อนหน้านั้นที่เป็นหนังแข่งรถที่ดีมากๆถือว่าขึ้นหิ้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Ford วี เอส Ferrari อ่าก็เป็นหนังชีวประวัตินะครับคนสร้างรถกับนักขับในเลอมังนะหรือว่าจะเป็นเรื่อง Rush การพูดถึงตัวละครนิกิลอด้าที่มีตัวตนจริงและแกก็เสียไปแล้วนะครับเรื่อง Rush นะในสองเรื่องนี้ Ford วี เอส Ferrari แล้วก็เรื่อง Rush นี่เป็นการนำประวัติศาสตร์มาเล่าในมุมมองของ Cinematic หรือว่าในมุมมองของภาพยนตร์นะครับแต่ทีนี้ภาพยนตร์เรื่อง F1 The Movie นั่นเองคือการสร้างสิ่งสมมุติสิ่งที่สมมุติมันไม่มีจริงเนี่ยเอามาใส่ในการแข่งขันจริงๆเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ มีการแข่งรถกันจริงๆ Formula One จริงๆเลยนะครับ ในปีประมาณ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ฤดูกาลของเขานะ มีการแข่งขันจริงๆ แล้วเขาก็ถ่ายหนังไปด้วย เอาสิ่งสมมุติมาใส่ในเรื่องจริง เป็นอะไรที่ผมมองว่าไม่ง่าย แล้วเขาทำออกมาได้เนียน จริงๆนะครับ หรือว่าสิ่งที่เขานำเสนอในเรื่องของ Formula One ไม่ว่าจะเป็นทั้งเทคนิคการขับรถหรือว่ากลยุทธ์อะไรต่างๆ ที่มันมีกติกาอยู่นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ดู Formula One โอ้เออมันเอามาจริงๆ มันดู real ขนาดนั้น มันนำเสนอได้ real คือ Ford versus Ferrari เนี่ยหรือว่าเรื่อง Rush เนี่ยคือเอาประวัติศาสตร์มาเล่าในมุมมองของภาพยนตร์ แต่ทีนี้พอมานี้ก็คือเอาสิ่งสมมุติมาใส่ในเรื่องจริงแล้วก็เล่ามาเป็นภาพยนตร์ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่าประทับใจและทำออกมาได้ดีเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะความรู้สึกตอนที่ผมไปดูโอ้โหเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มมุมกล้องอะไรต่างๆ หรือว่างานถ่ายทำผมว่างานตัดต่ออะไรต่างๆทำออกมาได้เจ๋งแจ๋วสำหรับผมถือว่าเจ๋งแจ๋วเพราะเป็นอะไรที่ผมชอบนั่นเองนะครับประมาณนั้นสำหรับความรู้สึกสำหรับผมนะ ทีนี้เรามาพูดถึงการรีวิวกันบ้างนะครับ พูดถึงข้อดีกันก่อนข้อดีหรือว่าจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ แน่นอนอย่างแรกก็คือเรื่องงาน visual งานถ่ายทำเป็นอะไรที่ผมชื่นชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องการได้เห็นคนขับรถจริงๆ ในมุมมอง cockpit ในมุมมองหมวกกันน็อกอ่ะหาดูไม่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็นำเสนอออกมาในแบบรูปแบบของภาพยนตร์ แล้วเอามาขึ้นจอใหญ่ๆเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่มาดูแล้ว feeling แบบอยากเป็นนักแข่งรถเลยนะหรือแม้กระทั่งเรื่อง sound ประกอบ หรือว่าทำอะไรออกมาได้บิวพอสมควรอ่าไม่ว่าจะเป็นฉากต่างๆ sound effect เสียงรถยนต์เสียงรถแข่งอะไรต่างๆทำออกมาได้ดีเลยนะครับ อีกเรื่องนึงครับก็คือการแสดงผมว่า brad pitt นานๆทีเราจะได้เห็นอยู่ในจอของหนังภาพยนตร์นานๆทีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสแล้วเขาก็ทำมาได้นะครับด้วยเสน่ห์ของเขาด้วยการแสดงที่ถือว่ายังเก่าเกมอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวละครรองก็ยังทำออกมาได้ดีก็คือ ถือว่าเป็นคู่แข่งไล่เลี่ยกัน แล้วต้องมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีทั้งการเป็นคู่แข่งกันด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็หยิบมาจากเรื่องจริงนั่นแหละที่เคยเกิดในซีรีส์ของ Netflix ก็คือ Drive to Survive คือสารคดีเกี่ยวกับ Formula One นี่แหละ ก็คือเป็นการหยิบเอาเรื่องจริงเหตุการณ์สำคัญใน Formula One นะครับ แล้วก็มานำมาเสนอในการสัมภาษณ์เป็นในรูปแบบของสารคดีนะ ใครที่ชอบชื่นชอบในตรงนั้นก็สามารถไปดูได้ที่ Netflix กัน หรือว่าในส่วนของเนื้อเรื่องนะที่เขานำเสนอก็คือตัวละครมันไม่ได้ว่า perfect มันต้องเก่งขนาดว่าโอ้โหกูทำออกมาเก่งกูเป็นที่หนึ่งกูต้องเก่งตลอดไม่ใช่ขนาดนั้น มันเป็นการเล่าเนื้อเรื่องในมุมมองของคนที่สูญเสียอะไรไป แล้วพยายามที่จะมีโอกาสที่จะแก้ตัวกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบ ทีนี้มาพูดถึงจังหวะของภาพยนตร์กันบ้างหนังเรื่องนี้ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งถือว่ายาว แต่พูดถึงว่ามันยังทำให้เราตื่นเต้นได้ ไม่ว่าจะในแง่มุมของการแข่งรถก็มีให้อย่างเต็มอิ่ม มีเทคนิคกลยุทธ์ในการเปลี่ยนยางอะไรก็ตามนะครับ หรือว่าเล่าในมุมมองของตัวละครบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปมประเด็นดราม่าหรือว่าปมประเด็นเรื่องความรักเขาก็ยังใส่มาอยู่นะครับ ระหว่างพระเอกแล้วก็น้องเอ่อนักออกแบบของรถนั่นกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ผมว่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยซึ่งผมมองว่ามันก็ยังถือว่ากลมกล่อมพอสมควรอ่านะครับถึงแม้ว่าบางฉากมันจะมีการล่นร่นระยะในการแข่งอาจจะดูน้อยลงให้มันพูดถึงอารมณ์ของภาพยนตร์ด้วยนะครับแต่ทีนี้พอมาในส่วนของ part ในการเล่าเรื่องของภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเป็นเรื่องม้าผมว่ายังถือว่าทำโอเคหรือว่าขยี้ปมได้ดีนะครับถึงแม้ว่าหนังสองชั่วโมงครึ่งกำลังพอดีเต็มอิ่มเลยนะครับทีนี้เรามาพูดถึงอีกมุมมองนึงล่ะในแง่ของข้อเสียกันบ้างโอ้โหหนังสุดอวยคะแนน Rotten โอ้คนดูแทบจะ perfect เลย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าในฝั่งของนักวิจารณ์ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าดีเลยนะครับหรือว่าคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี คะแนนถือว่าดี work เลยเฮ้ยมึงเนี่ยจะหาเรื่องด่าหรือเปล่าแม่จะมาโชว์แบบเนี่ยมึงรู้ไม่จริงเกี่ยวกับ F1 ไม่ใช่ <laughs> นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหนังสุดอวยสำหรับผมชอบทุกอย่างแต่แน่นอนว่าเราอย่าละเลยในส่วนของข้อเสียเพราะเราจะไม่ได้เห็นมุมมองอีกแตกต่างหนึ่งถึงแม้ว่าเป็นอะไรที่ผมชอบเป็นอะไรที่ผมสุดอวยสำหรับผมเราก็ต้องอย่าละเลยในส่วนของข้อเสียเราจะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะกันซะหน่อยนะครับในมุมมองของผมนะมาทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียอย่างแรกภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคือถ้าพูดในแง่มุมของนักวิจารณ์นักวิจารณ์ภาพยนตร์เลยคือสูตรสำเร็จของภาพยนตร์นี่มีความ happy ending ไม่มีความซับซ้อนอะไรผมว่าถ้าจะมองในมุมมองนักวิจารณ์มันก็พูดได้หมดนั่นแหละว่าหนังมันเป็นสูตรสำเร็จมันก็เป็นหนังฮอลลีวูดถ้ามันทำให้คนบันเทิงได้ถ้ามันทำให้คนสนุกได้ผมว่าไอ้คำว่าสูตรสำเร็จเนี่ย มันก็ยังขายได้อยู่นะจนกว่าคนจะเบื่อนะครับหนังไม่จำเป็นต้องซับซ้อนอะไรขนาดนั้นแต่แง่มุมสำหรับผมคนดูหนังธรรมดาผม enjoy อยู่แล้วหรือว่าข้อเสียอีกอย่างนึงคือเทคนิคศัพท์เฉพาะที่มันอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมันจะเป็น Safety Car Virtual Safety Car คนที่ไม่ได้รู้เรื่องรถอะไรมาก่อนอาจจะมองว่าเฮ้ยรถแรงนักแข่งเก่งมันก็ชนะได้อันนี้คือไม่ได้เป็นมุมมองที่ผิดอะไรนะครับแต่ทีนี้ในภาพยนตร์เขาจะมีศัพท์เทคนิคต่างๆการใช้ยาง medium medium hard อ่าเทคนิคในการวางกลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับซึ่งในภาพยนตร์ก็เอาเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นหรือเทคนิคที่ใช้กันใน F1 จริงๆครับบางท่านอาจจะดูหลุดไปเพราะบางทีมันต้องใช้ข้อมูลเอามันทำอย่างนี้กันได้เหรอมันมีกติกาอะไรบางอย่างไอ้ตรงนู้นใส่ได้ไอ้ตรงนี้ใส่ในรถไม่ได้นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้มันมีศัพท์ทางเทคนิคหรือว่ากฎเฉพาะของ Formula วันนะครับมันก็เลยทำให้บางคนที่ไม่ดูอาจจะ blank blank ไปเลยไม่ได้ถ้าเขาพูดถึงแบบข้อมูลหนึ่งส่วนร้อยของวินาทีอะไรต่างๆเอากูไม่รู้กู blank ไปแล้วเสร็จปุ๊บแต่หนังก็แค่แตะๆให้เป็นศัพท์ทางเทคนิคแต่ไม่ได้ว่าพูดถึงเจาะลึกอะไรทั้งนั้นถ้าเจาะลึกมันจะกลายเป็นสารคดีไปนะครับมันก็กลายเป็นดูไม่สนุกละเอยจะ blank blank กับข้อมูลมันเยอะกูจะรู้เรื่องไหมนี่ถ้ากูไม่รู้เรื่องกูจะไม่สนุกด้วยนะครับอันนี้คือถ้าจะมองเป็นข้อเสียก็ได้คือศัพท์ทางเทคนิคในภาพยนตร์มันมีด้วยนะครับบางคนก็จะงงคนที่ไม่ได้ติดตามมาก็จะงงเอ๊ะมันชนะกันยังไงวะประมาณนั้นเองครับนี่คือข้อเสียนะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ถ้าจะให้คะแนน โอ้โห หนังสุดอวย ผมให้คะแนนอยู่แล้ว เก้า เต็ม สิบ ประมาณนี้นะ ส่วนฉากที่ผมประทับใจ ฉากที่ผมประทับใจ อ่า ถ้าจะพูดถึงการบิวอารมณ์ที่แบบว่าเต็มอะดรีนาลีนก็คือแน่นอนก็จะเป็นฉากแข่งตอนสุดท้ายที่อยู่ในอาบูดาบี แต่สิ่งที่ผมว้าวกับมันมากกว่า อันนี้ตอนที่มันจะ present Formula One อย่างนี้ มันก็จะมีฉากที่เข้าซิลเวอร์สโตนอ่ะ มีรถวิ่งขนาบข้างไป ไอ้ตรงนั้นผมชอบมาก ไม่ว่าจะ sound ประกอบงาน visual มุมกล้องอะไรต่างๆ มัน perfect ทุกอย่างเป็นอะไรที่ผม เฮ้ยโอ้สุดยอดมากเลยฉากที่มันรถกำลังวิ่งเข้าซิลเวอร์สโตนแล้วมี sound build ขึ้นมา แล้วรถกำลัง test ไปมุมกล้องด้านบน มุมกล้องนะครับ มุมกล้องในรถ cockpit cam เสียงรถไปต่างนั่นคือฉากที่ผมว้าวที่สุดแล้ว เหมือนดึงเราเข้าไปอยู่ในรถเลยนะครับ นี่คือฉากที่ผมชอบที่สุดในเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่วนฉากที่มันแข่งกันตอนสุดท้ายบิวอัพก็ถือว่าทำออกมาดี ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ใครยังไม่ดูต้องลองไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับกลายเป็นหนังสุดอวยสำหรับผมอีกเรื่องหนึ่งนะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครชอบอะไรช่วยกดแชร์จีดีก็ subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับช่องเล็กนะครับ วันนี้มาพูดถึงภาพยนตร์ Formula One ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ประมาณนี้นะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้ วู้